สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นคือ 5 เรื่องที่อีก 5 ปีคุณจะไม่แคร์มันแล้วครับ 5 ปีเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากๆครับ ลองนึกภาพดูนะครับ อีก 5 ปีข้างหน้า เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐ ราคาบิตคอยน์ที่อาจพุ่งทะลุ 100,000 ดอลลาร์ หรือความก้าวหน้าของ AI ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงโลกไปมากกว่านี้อย่างที่เราคาดไม่ถึง 5 ปีจึงเป็นเวลาที่นานพอที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างวันนี้ และเห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า แต่ก็สั้นพอที่จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ถ้าเราปล่อยมันผ่านไปโดยที่ไม่ทำอะไรเลย วันนี้เราอยากชวนทุกคนมาดูกันนะครับว่า 5 เรื่องที่วันนี้เราอาจจะกำลังให้ความสำคัญมากเกินไป แต่อีก 5 ปีข้างหน้ามันอาจจะไม่สำคัญอะไรอีกแล้ว เรื่องที่ 1 สินค้าหรูหราที่เพิ่งซื้อมา ลองนึกถึงสินค้าแบรนด์เนมชิ้นแรกที่คุณซื้อสิครับ ตอนนั้นคุณรู้สึกภูมิใจและตื่นเต้นแค่ไหน แต่ตอนนี้ล่ะครับ มันยังมีความหมายกับคุณเหมือนเดิมไหมครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเงินจำนวนเดียวกันนี้ ถ้าเราเอาไปลงทุนกับประสบการณ์ชีวิตอื่นๆ เช่นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การท่องเที่ยวเดินทางกับครอบครัวหรือคนรัก หรือการดูแลสุขภาพ มันจะสร้างความทรงจำและมีคุณค่าที่ยั่งยืนกว่ามาก แต่สำหรับเรื่องนี้จะไม่นับรวมใครที่ซื้อแบรนด์เนมเพื่อการลงทุนนะครับ เรื่องที่ 2 การประชุมออนไลน์ที่ไม่จำเป็น ในยุคที่การประชุมออนไลน์เป็นเรื่องปกติ หลายคนพบว่าตัวเองต้องเสียเวลาไปกับการประชุมที่ไม่จำเป็นมากมาย บางครั้งการประชุมที่ใช้เวลาถึง 2 ชั่วโมง เพื่อสื่อสารข้อมูลที่สามารถส่งเป็นอีเมลที่อ่านจบได้ภายใน 5 นาที เวลาเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิต การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธการประชุมที่ไม่จำเป็นบ้าง จึงเป็นทักษะสำคัญนะครับ ที่จะช่วยให้เรามีเวลามากพอสำหรับสิ่งที่มีความหมายมากกว่า เรื่องที่ 3 ยอดไลค์และผู้ติดตามในโซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดียเปรียบเสมือนเกมที่ไม่มีวันจบ ยิ่งได้ยอดไลค์มากก็ยิ่งต้องการมากขึ้น เหมือนวงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุด หลายต่อหลายคนหมกมุ่นกับตัวเลขเหล่านี้จนลืมสิ่งสำคัญอื่นๆไป และยิ่งหากคุณเป็นครีเอเตอร์ สิ่งที่ควรให้ความสำคัญคือคุณภาพของเนื้อหา และผลกระทบที่มีต่อผู้ติดตาม ตัวเลขต่างๆบนหน้าจอมันไม่ได้สะท้อนถึงคุณค่าที่แท้จริงของงานที่เราทำเลยครับ เรื่องที่ 4 การทำงานดึกเพื่องานของคนอื่น เคยมีคนกล่าวไว้ว่า 20 ปีจากนี้ คนที่จะจำได้ว่าคุณทำงานดึกคือลูกของคุณเท่านั้น ทุกวันนี้หลายคนทำงานหนักเกินไปครับ บางคนทำงาน 14 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์ แต่สุดท้ายแล้วเวลาที่เสียไปกับการทำงานล่วงเวลาเหล่านี้ มักไม่คุ้มกับสิ่งที่ต้องแลกมา ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ความสัมพันธ์กับครอบครัว หรือความสุขต่างๆในชีวิต เรื่องที่ 5 ความล้มเหลวจากการลองทำอะไรใหม่ๆ ความล้มเหลวมักไม่ใช่จุดจบครับ แต่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต ลองนึกถึงคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกดูครับ ทุกคนล้วนผ่านความล้มเหลวมามากมาย แต่พวกเขาใช้มันเป็นบันไดหรือเป็นบทเรียนที่จะก้าวต่อไป ความล้มเหลวในวันนี้อาจจะเป็นเหมือนเข็มทิศก็ได้ครับ ที่ชี้ทางไปสู่ความสำเร็จของคุณในอนาคต เพราะมันทำให้เรารู้ว่าอะไรที่ไม่ใช่ และช่วยให้เราค้นพบสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเอง จากทั้ง 5 ข้ออาจจะมีคำถามว่าแล้วอะไรล่ะครับ คือสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญ 5 สิ่งที่จะยังมีความหมายในอีก 5 ปีข้างหน้าคืออะไรบ้าง เรามาลองดูกันนะครับ 1. สุขภาพของความสัมพันธ์ ทั้งกับครอบครัว เพื่อน และคนรอบข้าง 2. สุขภาพร่างกายของเราเอง เพราะมันคือรากฐานของทุกอย่างในชีวิตครับ 3. สุขภาพจิตใจ ความสงบและการอยู่กับปัจจุบัน 4. การเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ 5. คุณค่าที่มอบให้กับโลกใบนี้ ผลกระทบเชิงบวกที่เราสร้างให้กับผู้อื่น ทุกคนครับ วันนี้ผมอยากให้ทุกคนลองกลับไปทบทวนดูครับว่า เรากำลังให้ความสำคัญกับอะไรอยู่ และสิ่งนั้นจะยังมีความหมายกับเราในอีก 5 ปีข้างหน้าหรือเปล่า บางทีการปรับเปลี่ยนมุมมองและลำดับความสำคัญในวันนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่ดีในอนาคตก็ได้ครับ วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ